ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ มาเจอนะฮะ usb ไอตัว usb Charger เนี่ยครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้หัวมันจะหักได้ครับ พอดีผมเขาเรียกว่าโค้งได้ตามรูปอะฮะ ของแต่ละรถแต่ละคัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ครับ แล้วนี่ก็คือด้านในอะฮะ ของอุปกรณ์ก็เป็นสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงต่อ นี่ครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วตรงนี้ที่ผมบอกว่างอได้นะฮะ คือรถบางคันนะฮะ อย่างนี้มันก็จะได้แบบไม่ติด ผมเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ผมดึงของเก่าออกก่อนอันนึงนะครับ แล้วก็มันจะมี usb นะขนาด สองจุดสี่ เอ ให้ อันนี้นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปตรงๆนี้นะครับ อึ๊บ นี้มันก็จะขึ้นมานะฮะ เป็นลักษณะของเอ่อไฟนะครับ ขึ้นมาด้วยบอก เดี๋ยวผมลองเสียบนะฮะ เทสอันนี้หนึ่งนี้นะครับ ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้เลย โอเคครับ ไฟติดใช้ได้นะครับ ตรงนี้ ลองอีกอันนึงครับ เสียบเข้าไปครับ อ่ะ ใช้ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถนะฮะงอได้ หรือเราจะสามารถทำอย่างนี้ก็ได้ออกมานะครับ เกิดเรารู้สึกว่าอยากให้มัน เอ่อ ออกทางด้านข้างนะครับ นี่ฮะ เราก็แล้วแต่เราออกแบบ ได้อีกเช่นกันนะฮะ อันนี้ นี่นะครับ ตรงนี้แบบนี้ แต่เดี๋ยวผมจะ ทีนี้ เดี๋ยวผมลองต่อมานะครับ ผมก็จะสายชาร์จเป็นสายชาร์จ usb เสียบลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ก็ผมผมต่อเกียร์หนึ่งฮะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอุปกรณ์ไฟติดขึ้นมาทำงานนะครับ ก็เป็นว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งตัวชาร์จ แบบที่จุดบุหรี่สองอันใช้งานได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็น usb ใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะฮะว่ามันจะมีความทนทานหรืออะไรยังไงหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ สวัสดีครับ ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ